สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ AUNZA THAILAND นะครับคราวที่แล้วนะครับผมรีวิวรถบ้าน Mitsubishi All New TRITON ไปแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สี่ เดี๋ยวพามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับกับรถคันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่ารถบ้าน motorhome ของเรานะครับมันมีฟังก์ชันมีออปชันอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้มันเป็น full option นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนเลยนี่ เป็นยาง บี เอฟ Goodbit นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นออปชันเสริมนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะได้ยางแบบนี้นะครับ มันก็เป็นออปชันนะครับ เป็นยาง บี เอฟ Goodbit All Talent ตัวนี้ แล้วก็ออปชันที่ สอง ของรถคันนี้ที่ติดตั้งนะครับ ก็คือเป็นช่วงล่างของ เอ ซี Power นะครับ ก็นี่เลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเป็นโช้คของ Profender แล้วก็มีกันโคลงนะครับ เราติดตั้งที่ เอ ซี Power ทาง Carryboy เนี่ยก็จัดมาเป็นออปชันเสริมให้กับลูกค้านะครับทำกับทาง Carryboy ก็จะได้ส่วนลดในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับ ออปชันต่อมาก็คือเป็นชุดครัวเปิดออกมาอย่างนี้ สามารถเอาไปทำกับข้าวในสถานที่ต่างๆนะครับ ที่เราไปสถานที่ท่องเที่ยวเราอยากจะทำกับข้าว นี่ตรงนี้ก็ล้างจานได้อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็กาง awning ไว้ให้ดูแบบนี้นะครับปลดล็อกแค่นี้นะครับ awning เป็น awning ไฟฟ้านะครับ เป็นตัวเนี้ยเราก็อาจจะนั่งโต๊ะตั้งแคมป์กันตรงนี้นะครับ นั่งจิบเบียร์จิบไวน์ นั่งกันตรงนี้ได้นะฮะออปชันเสริมของรถคันนี้ที่มันพิเศษไปจากรถคันอื่น นั่นก็คือตัวนี้เลยฮะเป็น rack ท้ายที่เอาไว้วางจักรยานก็ได้ วางมอเตอร์ไซค์ก็ได้ แต่วันนี้นะครับเราเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ มาวางให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ตัวนี้เลยนี่แข็งแรงถาดตัวนี้นะครับเป็นออปชันเสริม ส่วนตัวนี้ก็จะใส่หัวบอลไว้ลากเรือก็ยังได้เลยนะฮะ แล้วก็ออปชันอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมของเรานะครับ standard ให้ หนึ่ง ลูกอยู่แล้วนะครับ แต่ท่านก็สามารถเสริมเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง ลูกหรือ สาม ลูก ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีความประสงค์ที่อยากจะเสริมแบตเตอรี่นะครับ ก็ติดต่อทาง Carryboy ได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูฟังก์ชันมั่ง ฟังก์ชันตัวนี้ไม่เสียเงินนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ นี่เลยนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ครอบ generator ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ให้มันเป็นสีขาวกลมกลืนกับสีรถเราก็ทำได้นะครับ พลังงานของรถบ้าน Carryboy เนี่ยบอกเลยเหลือๆนะครับ มีทั้งไดชาร์จนะครับที่มากับตัวรถนะครับ ท่านสามารถขับรถไป แล้วแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเติมเข้ามาที่แบตลิเธียม ไปในอัตโนมัตินะครับ ขับเคลื่อนไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับ แบตของท่านก็เต็มแล้วนะครับ และไหนจะมีโซลาร์เซลล์ด้านบนอีกนะครับ ที่เก็บพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตลอดระยะเวลาที่เราเดินทางนะครับ พลังงานพวกนั้นน่ะจะวิ่งเข้าไปสู่แบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียมของท่านก็จะเต็ม full อยู่กันได้หลายๆวันเลยนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันยังไม่พอนะฮะ เราก็ยังมีนี่ generator นะครับ เป็นเครื่องปั่นไฟนั่นเองนะครับ ให้ไว้สำรอง พูดง่ายๆว่าถ้าเราเข้าป่าเราไปเข้าป่าลึกๆ หรือว่าเราต้องไปอยู่ในระยะเวลานานๆ พลังงานมันหมดจริงๆนะครับ เราก็ยังมีเอาไว้ปั่นไฟนะครับ เติมน้ำมันสองถังนะครับ แบตเตอรี่ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ พลังงาน Carryboy นี่บอกเลยว่าเหลือๆจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนกันดีกว่านะครับ ว่าข้างบนมีอะไรแปลกใหม่มาบ้างนะครับไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ข้างบนรถบ้าน Toyota Hilux Revo ตัวนี้นะครับ รถบ้านทั้งหมดของ Carryboy เนี่ยนะครับ ลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้สองฝั่งที่นั่งจะอยู่แบบนี้นะครับ ทุกตัวจะเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ เพราะว่าผมรีวิวตัวแชมป์ก็รีวิวไปแล้ว แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็รีวิวตัว MITSUBISHI ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเหมือนเดิมกันแบบนี้ลักษณะเขาจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ แล้วสิ่งที่จะเป็นฟังก์ชันที่ให้เพื่อนๆเลือกได้ นั่นก็คือนี่ครับ ตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นเบาะผ้านุ่มๆแบบนี้ หรือว่าอยากจะให้เป็นเบาะหนัง หรืออยากจะให้มีสีเป็น two-tone เป็นโทนเดียว ก็สามารถทำได้นะครับ บางท่านนะครับ ใส่สีขาวมาเลย เป็นเป็นเบาะหนังสีขาวก็บอกเลยว่ามันก็เหมาะกับรถบ้านดีนะครับ มันเข้ากับสีรถบ้านดีนะครับ มันก็สวยนะครับ ส่วนหน้าต่างก็อยู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ มีเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆตรงนี้นะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้ มีเป็นปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเป็น ดี ซี นะครับ ไว้ชาร์จแบตเตอรี่นี่ เวลาจะเปิดใช้งานก็ตรงนี้นะครับ ง่ายๆ มีทั้งหมดสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ด้วย จะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนๆที่เอาคอมพิวเตอร์ไปทำงานข้างนอกนะครับ เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่นะครับ ปลั๊กไฟตรงนี้เขาก็จะมีให้เหลือเฟือเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ เทรดบนรถนะครับ ขึ้นจอนั้นด้วยจอนี้ด้วยนะครับ นั่งเทรดบนรถกันอย่างนี้ หรือว่าจะให้เป็นออฟฟิศเคลื่อนที่นะครับ เวลาเราไปชุมสถานที่ต่างๆนะครับ ใส่เป็นจอทีวีมาให้ แล้วก็เราสามารถมอนิเตอร์ขึ้นหน้าจอมาประชุมงานกันตรงนี้ยังได้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆ เบาะเนี่ยนะครับ การที่จะปรับเป็นที่นอนเนี่ยใช้เวลาแค่นาทีสองนาทีก็ปรับได้นะครับ เป็นผู้หญิงก็สามารถปรับได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ มาปรับที่นอนนะครับ ใช้เวลาสองนาทีก็ปรับเป็นที่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวผมนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะครับ นี่ผมก็ยืนอยู่ในรถบ้านนี่สามารถเดินในรถบ้านได้ปกติ ตรงนี้เป็นไมโครเวฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นตัวนี้นะครับใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อุปกรณ์รถทั้งคันนะครับ ก็จะมีไฟ สองร้อยยี่สิบ อยู่ สอง อย่างก็คือทีวีกับไมโครเวฟ แล้วก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ ส่วนแอร์ทางด้านนี้นะครับ เป็นแอร์ของรถบ้าน เป็นแอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกันนะครับ เคาน์เตอร์ด้านหลังนะครับ เราอยากจะเลือกให้มีตู้เสื้อผ้าก็ได้ หรือไม่ให้มีตู้เสื้อผ้าให้เป็นแบบเคาน์เตอร์ยาวๆ เพื่อจะไว้ประกอบอาหารหรือเอาไว้วางสิ่งของก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ตัวนี้เป็นฟังก์ชันไม่เสียเงินนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ไม่ใช่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น สองร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ในห้องน้ำนี่ อาบน้ำ มีฝักบัว อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้ เลื่อนขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เป็นฝักบัวแบบนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ เป็นสีดำแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับน้ำนะครับ ปรับอุณหภูมิน้ำได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เพื่อนๆถามหลายคนนะครับ ว่ามีที่ฉีดก้นไหม นี่ครับ ที่ฉีดก้นนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ มีนะครับ แล้วนี่นะครับก็เป็นโถส้วมโดเมติกนะครับ เป็นส้วมไฟฟ้านะครับ นี่ หมุนได้ จะนั่งแบบนี้ หรือจะนั่งแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นโถส้วม automatic นะครับ แล้วตรงนี้เรายังไม่ได้แกะสติ๊กเกอร์นะครับ เพราะว่าใหม่มากเลย นี่ครับ เป็นที่เก็บของนั่นเองนะครับ แล้วกระจกที่เขาให้นะครับ ก็เป็นกระจกบานใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ อาบน้ำส่วนบานเล็กก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟที่เขาเล่นนะครับ ก็นี่ เป็นไฟ หลุมแบบนี้นะครับ ตรงนี้สามารถเปิดระบายอากาศได้แบบนี้ครับ เปิดพัดลมได้ อันนี้เป่าลง อันนี้ดูดออก และอันนี้ก็ปิดครับ มีไฟให้สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวปิดก่อน นี่รถบ้านแครี่บอยส่วนใหญ่จะเหมือนกันแทบจะหมดเลยนะครับ และยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมกับ AUNZA THAILAND นะครับ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมารีวิวอะไรกันอีกนะครับ โอเค ไป
อันซ่า